สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกันในช่วงรอบค่ำวันนี้ เรามาเช็คในส่วนของสภาพอากาศกันนะครับ ในช่วงวันนี้ หลายพื้นที่ฝนลดลงนะครับ โดยเฉพาะภาคเหนือกับภาคเหนือฝนลดลง แต่ภาคใต้ฝนเพิ่มขึ้นนะครับ ยังคงต้องเฝ้าระวังในส่วนของฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คเรดาร์ฝนในช่วงหัวค่ำกันนะครับ แล้วก็พื้นที่ไหนมีโอกาสที่จะเกิดฝนบ้างนะครับ ในช่วง ค่ำวันนี้นะครับ ดูจากโมเดลตรงนี้ตะกั่วป่านะครับคุระบุรีพนมนะครับ มีกลุ่มฝนอำเภอพระแสงนะครับ อำเภอพนมอำเภอเขาพนมอำเภอฉวางนะครับอำเภอบ้านนาสารตรงนี้เป็นสุราษฎร์ธานีนะครับ แล้วก็นครศรีธรรมราช กระบี่นะครับ กระบี่สิเกราตังนะครับอำเภอเมืองตรังย่านตาขาว อำเภอควนโดนนะครับอำเภอเมืองสตูลอำเภอสะเดา อำเภอคลองแงะหาดใหญ่นะครับ แล้วก็สะบ้าย้อย เมืองยะลานะครับ มีกลุ่มฝนนะครับในช่วงนี้ยะลาบันนังสตาลือเสาะนะครับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ฝนกำลังถล่มหนักในช่วงหัวค่ำนี้นะครับ ถือว่าเป็นกลุ่มฝนชุดใหญ่พอสมควร แล้วก็ทางด้าน ตอนภาคใต้ตอนบนชุมพรนะครับมีกลุ่มฝนแล้วก็บางสะพาน แล้วก็อีกชุดหนึ่งอยู่โซนนี้นะครับ ระยองพัทยานะครับอำเภอแกลงอำเภอเมืองระยองอำเภอปลวกแดง อำเภอเมืองจันทบุรีอำเภอขลุงนะครับอำเภอเมืองตราดนะครับ มีกลุ่มฝนนะครับแหลมงอบ แดนชุมพรนะครับ มีกลุ่มฝนจันทบุรีนะครับ มีกลุ่มฝนในช่วงนี้แล้วก็ ทางด้านโพธารามนะครับ ราชบุรี มีกลุ่มฝนครับกรุงเทพมหานครมีกลุ่มฝนในช่วงนี้นะครับ ถ้าดูในส่วนของโมเดลตรงนี้นครสวรรค์พิษณุโลกแล้วก็ จังหวัดแม่ฮ่องสอนบางพื้นที่ยังคงมีฝนนะครับในช่วงค่ำคืนนี้ ก็มีฝนตกนะครับบางพื้นที่ในขณะเดียวกันก็เอาใจช่วยท่านผู้ชมที่อยู่โซนริมฝั่งแม่น้ำปิงนะครับโดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่น้ำท่วม แล้วก็ทางด้านอุบลราชธานีนะครับถือว่ามาตามนัดในส่วนของกลุ่มฝนนะครับ ในอุบลราชธานีบางพื้นที่มีกลุ่มฝนในช่วงนี้ แล้วก็อำนาจเจริญนะครับ ศรีสะเกษบางส่วนนะครับมีกลุ่มฝนแล้วก็ต้องจับตาดูในช่วงค่ำคืนนี้ อาจจะมีเข้ามาเติมได้นะครับในส่วนของกลุ่มฝนนะครับ แล้วก็ถ้ามาดูในส่วนของเรดาร์จากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ มาดูเรดาร์กรมอุตุนิยมวิทยาในช่วงค่ำคืนนี้นะครับ อำเภอบ้านค่ายระยองมีฝนนะครับอำเภอปลวกแดงอำเภอเมืองระยองอำเภอแกลงนะครับมีกลุ่มฝนอำเภอท่าใหม่จันทบุรีอำเภอมะขามนะครับ แล้วก็อำเภอสัตหีบชลบุรีนะครับอำเภอทวีวัฒนากรุงเทพเมืองราชบุรีนะครับปากท่อราชบุรีจอมบึงนะครับอำเภอโพธารามมีกลุ่มฝน แล้วก็ แถวตลิ่งชันกทมมีฝนนะครับโพธารามตลิ่งชันแล้วก็อำเภอเมืองสระแก้วมีฝน อำเภอเขาฉกรรจ์มีฝนนะครับมะขามจันทบุรีนะครับนี่คือกลุ่มฝนในโซนทางด้านภาคกลางและก็ภาคตะวันออกนะครับ แล้วก็ถ้าดูในโซนแม่ฮ่องสอนนะครับอำเภอแม่ลาน้อยมีกลุ่มฝนนะครับแล้วก็อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนบางส่วน อำเภอลี้ลำพูนบางส่วนมีกลุ่มฝนนะครับ แล้วก็ดูเรดาร์สมุทรสงครามนี่นะครับมีกลุ่มฝน แล้วก็ถ้ามาดูเรดาร์ชุมพรนะครับกลุ่มฝนในโซนภาคใต้อำเภอพนมสุราษฎร์ธานีบ้านตาขุนนะครับชัยบุรีสุราษฎร์ธานีพระแสงอำเภอทุ่งใหญ่นะครับ อำเภอบ้านนาสารนะครับมีกลุ่มฝนในช่วงหัวค่ำนี้ แล้วก็ถ้าเป็นโซนทางด้านภาคใต้ตอนล่างนี้นะครับ อำเภอรามันยะลาอำเภอเมืองยะลานะครับอำเภอบันนังสตาอำเภอทานโตอำเภอเบตงนะครับ อำเภอสะเดาสงขลาอำเภอเมืองสตูลอำเภอควนโดนอำเภอควนกาหลงนะครับอำเภอปะเหลียนตรังอำเภอสิเกาอำเภอห้วยยอดอำเภอวังวิเศษตรังนะครับ ทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราชฉวาง อำเภอช้างกลางอำเภอลานสกาอำเภอชัยบุรีนะครับพระแสงสุราษฎร์ธานีเวียงสะ อำเภอบ้านนาสารนะครับมีกลุ่มฝนสิเกาแล้วก็เกาะลันตาคลองท่อมนะครับมีกลุ่มฝนศรีสาครนราธิวาสนะครับลือเสาะ อำเภอจะแนะนะครับอำเภอเบตงทานโตบันนังสตาภาคใต้นี่ฝนเยอะนะครับในช่วงหัวค่ำนี้ ดูฝน จากตะวันออกมาตะวันตกนะครับมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นนะครับจากตะวันออกมาตะวันตก มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเฝ้าระวังในส่วนของ น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากครับระวัง น้ำที่เกิดจากฝนตกสะสมเป็นเวลานานนะครับในช่วงระยะนี้ ก็เฝ้าระวังนะครับ เป็นชุดกลุ่มฝนชุดใหญ่ในช่วงรอบ ค่ำวันนี้นะครับ แล้วก็ถ้ามาดูในช่วง ค่ำคืนนี้นะครับดูโมเดลฝนในช่วงค่ำคืนนี้ที่ไหนมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกมากนะครับ เดี๋ยวดูในส่วนของโมเดลกลุ่มฝนค่ำคืนนี้นะครับ ค่ำคืนนี้โซนที่มีโอกาสจะเกิดฝนนะครับ ยังคงต้องจับตาดูในส่วนของ นี่นะครับช่วงเดี๋ยวดูช่วงประมาณ ค่ำวันนี้นะครับ ทางด้านภาคใต้นะครับตรงนี้โมเดลประมาณ 20 นาฬิกาภาคใต้ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกต่อเนื่องได้นะครับ คุระบุรีตะกั่วป่าพนมนะครับกระโปงพังงาท้ายเหมืองเกาะยาวเมืองกระบี่ภูเก็ตนะครับสิเกา ย่านตาขาวบางแก้วระโนดนะครับควนเนียงหาดใหญ่ควนโดนเมืองสตูลนะครับสะเดานาทวีจะนะสบาย้อยปัตตานีปนาเระเมืองนราธิวาสนะครับแล้วก็สุไหงโกลกนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนต่อเนื่องนะครับ สุราษฎร์ธานีท่าชนะนะครับ มีโอกาสเกิดฝนตกต่อเนื่องในช่วงนี้แล้วก็โพชัยร้อยเอ็ดขอนแก่นนะครับ ยังคงต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องนะครับในส่วนของกลุ่มฝน แล้วก็ ทางด้านระนองนะครับพังงาภูเก็ตกระบี่นะครับตรัง สงขลานะครับนครศรีธรรมราชยะลานราธิวาสปัตตานีนะครับนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีท่าชนะหลังสวนโซนนี้นะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องขอนแก่นอาจจะมีฝนนะครับ ตรงนี้ในช่วงประมาณ 22 นาฬิกาไปดูช่วงประมาณเที่ยงคืนนะครับ โซนที่มีโอกาสจะเกิดฝนนะครับนครศรีธรรมราช พัทลุงนะครับสงขลา แล้วก็ยะลานะครับนราธิวาส ปัตตานีบันนังสตาลือเสาะนราธิวาสนะครับสะบ้าย้อย พัทลุงบางแก้วควนเนียงนะครับชะอวดระโนดนะครับเมืองนครศรีธรรมราชท่าสาราสิชนนะครับ แล้วก็สวีนะครับชุมพรนี่มีโอกาสเกิดฝนนะครับในช่วงนี้ เฝ้าระวังนะครับในส่วนของฝนตกหนักต่อเนื่องแล้วก็ ระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับในช่วงนี้ ภาคใต้บางพื้นที่เริ่มจะมีน้ำท่วมแล้วนะครับ แล้วก็ทางด้านหัวหินนะครับเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ชุมพรนะครับสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชกระบี่ภูเก็ตนะครับ แล้วก็สงขลายะลานราธิวาสปัตตานีนะครับ มีโอกาสเกิดฝนต่อเนื่องนะครับยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนต่อเนื่องได้ในช่วงนี้ แล้วก็พอช่วง 4 นาฬิกานะครับ เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพร ในช่วงเช้านะครับอาจจะเกิดฝนได้ แล้วก็ทางด้านสงขลายะลานราธิวาสปัตตานีนะครับ นี่คือประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีนะครับโซนนี้แล้วก็ทางด้านตะวันออกระยองจันทบุรีตราด มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้อยู่นะครับยังคงต้องเฝ้าระวังในส่วนของฝนตกหนักนะครับ แล้วก็ช่วง 6 นาฬิกานะครับ ทางด้านระยองจันทบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับแล้วก็ยะลานราธิวาสปัตตานี มีโอกาสเกิดฝนได้นะครับในช่วงนี้ นี่คือภาพรวมนะครับแล้วก็ ล่าสุดนะครับในช่วงค่ำวันนี้จังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังในส่วนของฝนตกหนักถึงหนักมากนะพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมาก เป็นโซนทางด้านจังหวัดภาคใต้นะครับ ภาคใต้ตอนล่าง ไม่ว่าจะเป็นสุราษฎร์ธานีพังงากระบี่นะครับนครศรีธรรมราช ตรังพัทลุงสตูลสงขลา ยะลาแล้วก็นราธิวาสนะครับที่มีโอกาสที่จะ เกิดฝนตกหนักในช่วงนี้นะครับถือว่า เฝ้าระวังในส่วนของน้ำท่วมนะครับภาคใต้หลังจากภาคเหนือตอนนี้ฝนหยุดแล้วแต่ว่า น้ำก็ยังคงท่วมอยู่นะครับคงต้องเฝ้าระวังนะครับ เป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงรอบ ค่ำวันนี้นะครับขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ